เราอกหักอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ แล้วจิตใจเราเรารู้สึกว่าเรายังให้อภัยเขาไม่ได้เราเครียดแค้นเขาอะอาจารย์มีวิธีการยังไงทำให้ออกจากความทุกข์นั้นได้คะ
ดูไปเลยครับ ดูไปเลยว่า ตอนเนี้ย จิตใจเราเป็นยังไงเนาะ เออใจเราโกรธไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีกับเราก็ตามนะเราก็ดูใจเราตรงๆเลย ตอนนี้ใจเราโกรธแล้วเรามีความสุขไหม ถูกต้องไหมถ้าเกิดเราไม่รู้จักสีดำอะครับ เราก็ไม่รู้สีขาว ถ้าเกิดเราไม่เจอทุกข์ เราก็ไม่ตามหาสุข ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นครับ ตอนนี้คุณอาจจะเจอทุกข์แล้วคุณก็ไปโทษ ใช่ไหมว่าเฮ้ยเขาทำไม่ดีกับเรานะ มีจิตใจที่พยาบาทเขาเนาะจิตใจที่ ว่าร้ายเขาแต่ดูกลับมาดูใจตัวเองนะครับ ที่เรามีจิตใจอย่างนั้นนะ มันทำให้ตัวเราแย่ทำให้ตัวเรา มันเป็นลบหรือประกอบด้วยอกุศลอย่างเงี้ย แล้วดูเลยเนี่ยมันเป็นตอนนี้เนี่ยนะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นโอกาสเลยในการที่เราจะปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงเนาะ ที่เราจะเห็นธรรมชาติเห็นสัจจะก็ตอนที่เรามีทุกข์นี่แหละครับพออริยสัจสี่นะมันทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะเรามีทุกข์แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าสีดำเป็นยังไงพอเรามีทุกข์แล้วเราก็หาทางออกจากทุกข์ ตอนนั้นน่ะ มันมีทุกข์ใจมันไม่ดีนะครับแล้วคุณลองให้อภัยเขาสิไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามเนาะ ให้อภัยไปเลยครับ ปล่อยวางไปเลย แล้วสิ่งที่เป็นทุกข์เนี่ย มันก็จะหายไป การให้อภัยคนอื่นนะครับ มันไม่ใช่การปลดปล่อยเขาเนาะมันเป็นการปลดปล่อยโซ่ที่พันธนาการ ตัวเราอยู่ครับเราก็จะค้นพบกับความสุขที่แท้จริงและเมื่อถึงวันนั้นน่ะคุณจะกลับไปขอบคุณความทุกข์และขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้คุณทุกข์เพราะคุณจะเจอสุขที่แท้จริงแห่งการปล่อยวางครับ